สาวฝรั่งคนนี้เธอมีชื่อว่ามอร์แกน เธอได้เดินทางไปเที่ยวมาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก เพราะอยากจะค้นหาสถานที่ใหม่ๆ และอยากจะสัมผัสกับวัฒนธรรมที่แตกต่าง มันจึงทำให้เธอได้เดินทางท่องเที่ยวรอบโลก ซึ่งเธอได้ยินมาว่ามีประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีวัฒนธรรมที่สวยงาม ผู้คนเป็นมิตร อาหารอร่อย มันจึงทำให้เธอสนใจอยากจะเดินทางไปที่นั่นมากๆ โดยสถานที่แห่งนั้นก็คือประเทศไทย สุดท้ายแล้วเธอก็ตัดสินใจเดินทางมาที่เมืองไทย โดยการมาเมืองไทยในครั้งนี้ เธอได้ไปเที่ยวที่เกาะพีพี สถานที่แห่งนี้มันสุดยอดมากๆ มีนักท่องเที่ยวมากมาย เธอชอบที่นี่ แต่แล้วเรื่องราวไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เธอได้เจอกับเรื่องราวต่างๆ มากมาย ตั้งแต่เดินทางมาถึงที่นี่ ซึ่งมอร์แกน เธอจะได้เจอกับอะไรบ้าง และเธอจะพูดถึงเมืองไทยว่ายังไง ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมามอร์แกนเธอก็อยู่บนเรือ ซึ่งในตอนนี้เธอกำลังเดินทางไปที่เกาะพีพี เธอบอกว่าดีใจมากๆ และตื่นเต้นสุดๆ ในตอนนี้เธอถึงเกาะพีพีแล้ว คนส่วนใหญ่ต่างพากันเดินทางมาที่นี่ เพราะมันมีบรรยากาศที่สวยงาม น้ำทะเลก็ใส เธอบอกว่าหากใครอยากจะมาที่นี่ สามารถที่จะนั่งเรือเข้ามาได้เลย มันมีราคาที่ไม่แพง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอคิดว่ามันบ้ามากๆสำหรับเรือลำนี้เลยเนี่ยก็คือ พวกเขาเอากระเป๋าของนักท่องเที่ยวไว้ข้างหน้า เธอกลัวว่ากระเป๋าของนักท่องเที่ยวอาจจะหล่นหายไปได้ เมื่อเดินทางมาถึงที่เกาะพีพี เธอก็บอกว่าก่อนที่จะเข้ามาในเกาะแห่งนี้ เราจะต้องเสียค่าธรรมเนียมให้กับอุทยานแห่งชาติ ซึ่งก็มีราคาที่ไม่แพง เมื่อจ่ายแล้วพวกเขาก็จะถือกระเป๋าให้คุณ ในตอนนี้เธอได้เข้ามาที่เกาะพีพีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธอตื่นเต้นมากๆ ไม่รู้ว่าที่เกาะแห่งนี้มีอะไรรอให้เธอไปสำรวจบ้าง แต่เธอคิดว่ามันต้องสนุกมากแน่ๆ ในตอนนี้เธอกำลังจะเดินทางไปที่โรงแรมที่ได้จองเอาไว้ มันเป็นโรงแรมที่ราคาถูกมาก แต่มีห้องนอนที่หรูหรา ในขณะที่เธอกำลังเดินทางไปที่โรงแรม เธอก็ได้เดินผ่านเข้ามาที่ชุมชน ในระหว่างทางเดินนั้น เธอก็บอกว่าที่ทางเดินแห่งนี้มันมีร้านขายอาหารมากมาย และมีร้านค้าเยอะแยะเต็มไปหมด มันน่าเหลือเชื่อมากๆ หากเราหิวเมื่อไหร่ก็สามารถมาซื้อกินที่นี่ได้ จากนั้นเธอก็ได้เดินมาถึงที่โรงแรม และบอกว่าเธอดีใจมากๆที่ได้มาที่นี่ เธอไม่เคยพักบนเกาะมาก่อน นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มานอนค้างคืนที่เกาะ เมื่อนานมาแล้วเธอเคยมาที่เกาะพีพีแห่งนี้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มาประเทศไทย นี่เป็นครั้งที่สองของเธอที่ได้มาเกาะพีพี แต่มันเป็นครั้งแรกที่ได้นอนค้างคืน เธอตื่นเต้นมากๆ เธอเคยมาตั้งแต่ตอนยังเด็ก มากับครอบครัว ในตอนนี้เธอจำอะไรเกี่ยวกับที่นี่ไม่ได้แล้ว จำได้เพียงอย่างเดียวก็คือ มันสวยงามมากๆ และเธอก็ดีใจที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง จากนั้นเธอก็บอกว่า เมื่อนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาถึงที่เกาะแห่งนี้ พวกเขาจะนั่งเรือและก็เที่ยวรอบๆเกาะ มันเป็นแบบไปเช้าเย็นกลับ ผู้คนมาที่นี่เพื่อเยี่ยมชมอ่าวมาหยา และอ่าวอื่นๆที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งเธอก็ได้ไปมาแล้วทั้งสองเกาะในวันเดียว ตอนนั้นมันสนุกมากๆ เธอได้พบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ มันสุดยอดจริงๆ ที่เกาะแห่งนี้มันสวยงามมากๆ เธอแนะนำให้ทุกคนที่เดินทางมาเที่ยวในเมืองไทย ต้องมาที่เกาะแห่งนี้ จากนั้นเธอก็แนะนำว่าก่อนที่จะมาที่เกาะแห่งนี้ก็ต้องค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตด้วย ว่ามีสถานที่ไหนที่น่าสนใจบ้าง จากนั้นคุณจะเจอกับสถานที่อันสวยงามของเกาะพีพีแห่งนี้ แต่หากจะมาที่นี่จะต้องจองห้องพักเอาไว้ล่วงหน้า เพราะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นี่ทุกวัน ห้องพักอาจจะเต็มได้ ฉะนั้นแล้วต้องจองเอาไว้ล่วงหน้า คุณถึงจะมีที่พัก ซึ่งที่นี่ก็มีโรงแรมให้เราได้เลือกมากมาย ตั้งแต่ราคาถูกไปจนถึงราคาแพง อย่างเช่นโรงแรมที่เธอพักอยู่ในวันนี้ ราคาเพียงแค่ แปดสิบ ดอลลาร์ต่อคืนเท่านั้น หลายคนอาจจะมองว่ามันแพงเกินไป หากเทียบกับเกาะบาหลี เพราะที่นั่นเราจะได้ห้องพักแบบสุดหรูในราคาที่ถูกกว่า แต่ที่นี่มันไม่ได้แย่ เธอบอกว่าที่นี่มันมีครบทุกอย่างที่เธอต้องการ มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้ครบ ดังนั้นเธอจึงมองว่าในราคานี้มันคุ้มค่าและไม่แพงเกินไป ในระหว่างนี้เธอก็บอกว่าก่อนที่จะมาที่เกาะแห่งนี้ เธอได้หาข้อมูลเอาไว้และพบว่าที่เกาะพีพี พวกเขาจะมีปาร์ตี้ให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าร่วมมากมาย มันถูกจัดขึ้นแบบทั้งคืน แล้วที่พักของเธอก็อยู่ใกล้กับงานปาร์ตี้มากๆ เธอแอบกลัวนิดหน่อยว่าเสียงเพลงจากงานปาร์ตี้จะดังเข้ามารบกวนเธอถึงที่ห้องพัก และทำให้เธอนั้นตื่นขึ้นมาตอนกลางคืน ในระหว่างนี้เธอก็ได้รีวิวห้องพักของเธอและบอกว่า ถึงห้องนี้มันจะเล็กแต่มันก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ที่ประตูก็มีกระจก และก็เตียงนอนสองเตียง ส่วนตัวหน้าต่างเนี่ยก็สามารถที่จะออกไปชมวิวด้านนอกได้ ในห้องมีเครื่องทำน้ำอุ่น และที่สำคัญเลยก็คือในห้องมีแอร์ด้วย แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วสำหรับราคา แปดสิบ ดอลลาร์ต่อคืน เมื่อเธอรีวิวห้องพักเสร็จแล้ว ก็ได้ออกมาที่ชายหาด เธอบอกว่าชายหาดแห่งนี้ที่เกาะพีพีมันสวยมากๆ บรรยากาศที่นี่มันสุดยอดจริงๆ เธอไม่ผิดหวังเลยที่ตัดสินใจมาเที่ยวที่นี่อีกครั้ง น้ำทะเลใสมากๆ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะแยะเต็มไปหมด เพราะว่าที่นี่คือสถานที่ยอดนิยมของเมืองไทย และเป็นเกาะขึ้นชื่อของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หลายคนอยากมาที่นี่ มาเดินเล่นที่ชายหาดแห่งนี้ จากนั้นเธอก็เดินเล่นอยู่ที่ชายหาดสักพัก จนถึงช่วงเย็น ในตอนนี้เธอบอกว่าหิวข้าวแล้ว เธอกำลังจะไปหาอะไรกิน จากนั้นก็ได้เดินทางมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในตอนนี้เธออยู่ที่ร้านอาหาร เธอบอกว่าเมื่อมาเมืองไทยก็ต้องมากินอาหารไทย และอาหารไทยที่ขึ้นชื่อมากๆ นั่นก็คือผัดไทย เธอจึงได้สั่งผัดไทยมาลองกิน แล้วก็ได้สั่งราดหน้ากับพิซซ่า ในระหว่างที่กำลังรออาหารมาเสิร์ฟ เธอก็ได้สั่งชาเย็นมาดื่ม ซึ่งเธอบอกว่ามันมีรสชาติที่สุดยอดจริงๆ จากนั้นพนักงานก็นำอาหารมาเสิร์ฟ เธอบอกว่าผัดไทยมันมีหน้าตาที่น่ากินมากๆ เมื่อได้ลองกินเธอก็บอกว่ามันอร่อย สมแล้วที่เป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองไทย ไม่คิดเลยว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ ต่อจากนี้ผัดไทยจะเป็นเมนูโปรดของเธอ เมื่อกินอาหารเสร็จแล้วเธอก็ได้กลับที่พัก และในเช้าวันต่อมาเธอก็ได้เดินทางมาขึ้นเรือ เพื่อที่จะไปดำน้ำสำรวจใต้ท้องทะเล เธอตื่นเต้นมากๆ จึงได้ออกเดินทางจากห้องพักมาที่นี่ก่อนเวลา เธอมาถึงที่นี่เวลาเจ็ดโมงเช้า แต่เรือจะเริ่มออกแปดโมงเช้า ก่อนที่จะออกไปดำน้ำ เธอก็ได้กินข้าว และบอกว่าเธออยากจะได้อาหารที่มันเบาท้อง กินแล้วไม่รู้สึกบวมขณะดำน้ำ ซึ่งต้องกินกล้วยกับถั่วพวกนี้ แน่นอนว่าเธอต้องทาครีมกันแดดด้วย ในปริมาณที่พอเหมาะ ถึงแม้ว่าจะสวมชุดว่ายน้ำก็ตาม ในตอนนี้เธอกำลังจะถึงจุดที่เรือจะจอดให้ดำน้ำสำรวจใต้ท้องทะเลแล้ว ในระหว่างนี้เธอก็บอกว่าบรรยากาศรอบๆเกาะมันสวยงามจริงๆ จากนั้นเธอก็ได้ดำน้ำสำรวจใต้ท้องทะเล แต่เธอไม่ได้เอากล้องไปด้วย เธอจึงไม่ได้ถ่ายภาพใต้น้ำมา เธอบอกว่าในช่วงที่เธอกำลังดำน้ำอยู่นั้น มีฉลามอยู่สี่ตัว มันเป็นการดำน้ำที่มีมนต์ขลังมากๆ เธอรู้สึกโชคดีที่หลังจากดำน้ำแล้วผ่านไปได้ด้วยดี มันทั้งสนุกและตื่นเต้น เธอได้เจอกับความสวยงามของธรรมชาติใต้ท้องทะเล มันสุดยอดจริงๆ จากนั้นพนักงานในเรือก็ได้นำผลไม้มาเสิร์ฟ และพวกเขาก็พาเธอไปยังจุดดำน้ำจุดที่สอง ซึ่งก็เป็นอีกครั้งที่เธอได้ลงไปดำน้ำเพื่อชมธรรมชาติใต้ท้องทะเล ก่อนที่จะขึ้นมาเพื่อกินข้าว และเดินทางกลับมาที่เกาะพีพี เธอบอกว่าทริปการท่องเที่ยวดำน้ำในวันนี้ เธอสนุกมากๆ แต่เธอไม่ได้เตรียมตัวมาดีสักเท่าไหร่ แต่มันก็สนุกมาก มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เธอไม่เคยทำมาก่อน จากนั้นเธอก็บอกว่าในคืนนี้ต้องเปลี่ยนโรงแรม โดยโรงแรมที่เธอจะไปในคืนนี้นั้น มันสวยกว่าเมื่อคืนมากๆ มีสระว่ายน้ำและเตียงนอนที่ใหญ่กว่า และก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย มันสุดยอดกว่าโรงแรมเมื่อคืนนี้อีก มันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป ซึ่งมีราคาเพียงแค่ สี่สิบ ดอลลาร์ต่อคืนเท่านั้น เธอบอกว่าสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนโรงแรมเพราะว่าเมื่อคืนมีเสียงเพลงจากปาร์ตี้ดังเข้ามาในที่พักของเธอ ทำให้เธอไม่สามารถพักต่อในคืนนี้ได้ และข้อดีของโรงแรมแห่งนี้ก็คือมันมีอาหารเช้าฟรีให้กับลูกค้า มันคุ้มค่าจริงๆ แถมที่โรงแรมนี้ก็มีบรรยากาศที่สวยงาม เราสามารถเดินลงไปที่ชายหาดเพื่อชมพระอาทิตย์ตกดินได้ ที่นี่มีคนขายของจำนวนมาก ที่นำเสนอทัวร์ทางเรือ แบบไปเช้าเย็นกลับให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอจะทำในวันพรุ่งนี้ จากนั้นในช่วงเย็นเธอก็ได้มากินอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง เธออยากจะลองกินอาหารไทยอีกครั้ง เธอจึงได้สั่งต้มยำ ซึ่งเธอบอกว่ามันคล้ายกับซุปทะเลใส่กะทิ และมีรสชาติเผ็ด เมื่ออาหารมาเสิร์ฟ เธอก็ได้ลองกินและบอกว่ารสชาติของมันอร่อยมาก ต้มยำก็เป็นอีกเมนูขึ้นชื่อของเมืองไทย ที่ชาวต่างชาติหลายคนแนะนำ ในวันนี้เธอได้มาลองกินแล้ว มันอร่อยสมคำร่ำลือจริงๆ และแน่นอนว่าสิ่งต่อไปที่เราต้องทำ เมื่อกินอาหารไทยเสร็จแล้ว ก็ต้องกินของหวาน จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากข้าวเหนียวมะม่วง เมื่อได้ลองกินแล้วเธอก็บอกว่ามันอร่อย ไม่คิดเลยว่าคนไทยจะกินข้าวกับผลไม้ มันเป็นเมนูที่แปลกใหม่สำหรับเธอ แต่เมื่อได้ลองกิน มันกลับเข้ากันได้ดี และอร่อยมาก จากนั้นในเช้าวันต่อมา เธอก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ สิ่งแรกที่ต้องทำในวันนี้ก็คือ การออกไปกินอาหารเช้าฟรีของโรงแรม เมื่อมาถึงเธอก็เจอกับถาดวางไข่ เธอได้ไข่เจียวมา เธอบอกว่าอาหารที่นี่มันดูน่ารักมากๆ จากนั้นเธอก็ได้กินอาหารจนเสร็จ และออกมาที่ชายหาด เพื่อมาเช่าเรือหางยาว เมื่อมาถึงเธอก็ได้เช่าเรือหางยาวแบบส่วนตัวเต็มวัน หรือประมาณหกชั่วโมง เธอคิดว่ามันคุ้มค่า จากนั้นเรือก็พาพวกเธอเดินทางมาที่อ่าวมาหยา เธอได้ใช้ชีวิตหนึ่งวันที่นี่ เธอมีความสุขมากๆ บรรยากาศที่นี่สวยงาม น้ำทะเลใส มีนักท่องเที่ยวมากมายอยู่ที่นี่ มันทำให้เธอรู้สึกสนุก จากนั้นเธอก็ได้นั่งเรือและกลับมาที่เกาะพีพีอีกครั้ง พอตกกลางคืนเธอก็บอกว่าคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของเธอที่จะอยู่บนเกาะแห่งนี้ เพราะในวันพรุ่งนี้เธอต้องเดินทางไปที่กรุงเทพและขึ้นบินกลับบ้านเกิดของเธอ ซึ่งในท้ายคลิปเธอก็ได้สรุปการท่องเที่ยวของเธอที่เกาะพีพีว่ามันสนุกมาก เธอไม่รู้จะพูดชื่นชมว่ายังไงดี แต่มันสนุกจริงๆ เธอตื่นเต้นทุกครั้งเมื่ออยู่ที่นี่ เธอได้เจอกับเรื่องราวต่างๆมากมาย ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน มันเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ และหากมีโอกาสเธออยากจะกลับมาเที่ยวที่นี่อีกครั้ง โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของมอร์แกนสาวฝรั่งที่ได้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่ได้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และพูดถึงเมืองไทยอีกนั้น ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาล่ะครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ